ฝั่งก้าวไกลบอกว่าพรรคอื่นๆรวมหัวกัน
ครับ
ลุมกินโต๊ะก้าวไกล
อ่า
ขณะที่แบบไอ้ทางฝั่งนั้นบอกว่าก้าวไกลเนี่ยไม่ยอมแล้วแต่อธิบายครับ
อ่า ครับ
ก้าวไกลมีตามโควต้าจำนวนสสแล้วเนี่ย10 ถึง 11 เก้าอี้ประธาน
10เก้าอี้ครับ
ใครมาแฉนะประธานวิปฝ่ายของก้าวไกลนะคุณปกรณ์วุฒิ
กรรมาธิการ นี่
ก่อนพูดยังไง
ปกรณ์วุฒิ
ถ้าหากให้พรรคแกนนำรัฐบาลมานั่งกันมาธิการปปชคือปปชเนี่ยก้าวไกลอยากได้
ครับ
แต่พรรครัฐบาลอยากได้ประธานกรรมการปปช
อ๋อ
หัวใจตรงนี้ภาพก็จะไม่สวยงามถ้าฝั่งรัฐบาลนั่งประธานปปชภาพไม่สวยงาม
เหตุผลปกรณ์วุฒินะ เหตุผลปกรณ์วุฒิแต่เหตุผลของรัฐบาลบอกว่ารัฐบาลมีหน้าที่ปราบโกง
เอาละ
ที่จริงโดยประเพ
นี่
ดูแบบนี้ดูแบบนี้
ณีปฏิบัติในสภาเนี่ยเขาจะเลือกโดยการหยิบ วน นะแปลว่าพรรคที่มีคะแนนเสียงสูงสุดหยิบก่อน
วน
แล้วพรรคระดับเบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์ 5
ตามสัดส่วน
ไปนั่นเลยฮะตามสัดส่วนที่ได้และ
ปี 62ทำแบบนี้พี่ช้าง
ทุกครั้งเลยทำแบบนี้หยิบวนเสร็จแล้วพอครบก็มาวนใหม่
ทุกคราว
ทำไมครั้งนี้ไม่ทำแบบนั้น
มันมีเป้าหมายเรื่องเดียว ป้องกันความขัดแย้งเพราะทุกคนอยากได้ประธานกรรมาธิการที่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
อะไรบ้างที่ใหญ่นอกจากปปชมีอะไรที่
ตำรวจ
ตำรวจ
ปกครอง
ตำรวจ
กรรมการปกครอง
ปกครอง
ปกครองคมนาคม นี่ประธานกรรมาธิการเกษตร
สอบงบประมาณนะดูแล
โอ้ยตรวจสอบนั่นเขาเรียกจรี
โอ้ยดีนะเป็นเส้นเลือดนะ
เขาไว้อย่างนี้
ที่จริงระหว่างตรวจสอบงบประมาณเนี่ยกรรมาธิการการคลังใหญ่กว่า
การคลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีหลาย
การมาธิการการคลังการมาธิการงบประมาณไอ้พวกเนี้ยใหญ่แต่การมาธิการติดตามงบประมาณไม่ใช่เขาไว้อย่างนี้
พี่โอเดี๋ยวดู
ป้าบก็ไป
ศึกที่แย่งกันระหว่างก้าวไกลเพื่อไทย
โอ
และฝั่งรัฐบาลด้วยเนี่ย
้ ทุกตัวเลยนะเนี่ย
หลายๆตัวเนี่ย
มีกฎหมาย
กฎหมายคมนาคมเกษตรปปชที่ดินทรัพยากรและก็บริหารงบประมาณ
ปปช.
ก้าวไกลก็อยากได้เหมือนกันนะบริหารงบประมาณนะ
ครับ
ลองดูที่ศึกยกนี้สุดท้ายบทจบยังไง
เนี่ยมันมี อีกตัวที่ใหญ่
ครับ
ทำไมเขาไม่ไปตบตีกันมาธิการว่าด้วยเรื่องของไอ้เทคโนโลยีอ่ะ
เหรอ
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นก็ใหญ่